จะอุทาหรณ์จากของครูติ๊ดเนี่ยนะคะ คือช่วงปีใหม่ ตอนนั้นอากาศยังเย็นอยู่ แล้วก็เพลินขายค่ะ เพลินขาย มีสินค้าก็ขายขายทีละ2กล่องทีละกล่องทีละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้แต่ขายขายขาย แล้วของตัวเราที่กินอยู่อ่ะ ก็ขาดอยู่ช่วงหนึ่ง ก็กลับมาเป็นหอบหืดอีก ไอ้ตัวนี้มันเป็นอาหารให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคืออาหารนะคะ SCC 30 SIC อ่ะ อยากเข้าใจว่ามันเป็นยา ที่เราพูดว่าเปรียบเหมือนยาสามัญประจำบ้านน่ะ เวลาฉุกเฉิน คือเราไม่ทานยาหลวงอยู่แล้ว เราไม่ทานยาแก้ปวดยาอะไรไม่ทานอยู่แล้ว แต่ขอให้ทานผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะ อย่างมีวินัยและต่อเนื่อง แล้วเราจะไม่กลับมาป่วย ทีนี้รอบสองนะคะ เดือนมีนาเนี่ย เข้าใจว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรงเต็มที่จากช่วงแรกนะคะ ช่วงแรกเมื่อเป็นหอบหืดกลับมา ก็ทานสินค้าของเราพักหนึ่งมันก็หายไป หอบหืดหายไป แต่วันที่ 23 มีนาปีนี้ วันนั้นคุณติ๊ดทำงานบ้านทำงานอะไรเงี้ย ไม่ได้หยุดเลย พอไม่ได้ทำแล้วมันเพลินค่ะ เข้าสวนเข้าอะไร พอเย็นเกือบ5 โมง 4 โมงเสร็จๆมานอนค่ะ แล้วเอาแก้วน้ำคว่ำทำเป็นหมอนนอน หลับไปประมาณ2 ชั่วโมง ตื่นขึ้นมา6 โมงเย็นเสร็จๆนิดๆ คุณป้าก็เห็นน้องนอน เห็นเหนื่อยมากนอนก็ไม่ปลุกอ่ะ พอเห็นน้องหยุกหยิกก็เลยบอกหนู กับข้าวเสร็จแล้วกินเลยไหม คุณติ๊กก็ลุกขึ้นนั่งนะคะ นั่งเออกินเลยก็ได้คุณป้า แต่ยังไม่ได้ลุกไปล้างหน้านะ เป็นเซ่อๆ เป็นมึนๆหัวหนัก แล้วก็ เอ้ยทำไมหนูเป็นงงๆอย่างนี้คุณป้า เป็นมึนๆหัว อยู่ๆไอ้ตรงไหปลาร้าข้างขวานะคะ ตรงไหปลาร้าเลยนะคะ มันดังบึ๊ด ได้ยินถึงหูเราอ่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ยคุณป้า เอากระจกมาดูคลำดูก่อน เอ๊ะ อะไรเป็นลูกๆ คุณป้าก็เอากระจกมาให้ส่องดู มันใหญ่เท่าหัวแม่โป้งนี่ค่ะ แล้วหน้านี่ดำ หน้าดำ โอ้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราต่อมาอีก เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน คือเรารู้ว่ามันคงขาดอาหาร เพราะสินค้าเราเนี่ยเป็นเซลล์ซ่อมเซลล์ คนจะป่วยได้เนื่องจากเซลล์ป่วย หรือร่างกายเราเสื่อม มันไปเสริมสร้างและไปซ่อมแซม ก็ทานเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะคะ ไม่ขาดเลยเนี่ยคือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แล้วทีนี้วันที่2 พฤษภาหมอนัด เอาไปหาหมอวันที่11ก่อน ไปหาหมอ11 เมษา คือคนนั้นทักอย่างนั้นคนนี้ทักอย่างนี้กลัวเป็นมะเร็งค่ะ เฮ้ยเผื่อมันกลายเป็นมะเร็งไปหาหมอก่อน ก็เลยไปวันที่ 11 เมษา เพราะเดี๋ยวเขาปิดยาวนะคะเราจะไม่มีเวลาไปหาหมอ ก็เลยน้องตั๊กพาไป หมอก็ขออนุญาตเจาะค่ะ เจาะเข้าไปแล้วก็ควานควานควานเอาไอ้ข้างในอ่ะ โอ้ยยังปวดเลยอีตอนที่เขาหมุนหมุนหมุนเข็มดูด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 ออกอ่ะคุณน้ำตาเล็ดน้ำตาเล็ด แต่อดทนอดทน หลังจากนั้นก็ทานต่อนะคะ ทานต่อเป็นเวลาจริงๆเลยนะคือ1 เดือน พอวันที่2 พฤษภาหมอนัด ไปฟังผล ที่เขาขอเอาชิ้นเนื้อเอาไอ้ที่เจาะออกมาน่ะ ที่ดูดออกมาไปตรวจที่สถาบันมะเร็งค่ะ ผลออกมาบอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็ง สงสัยจะเป็นไขมันเป็นอะไร ตอนนี้สินค้าเราก็ร่อยหรอลงแล้วเนาะก็เลยทานแบบเช้าเย็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็วันละซองละซองละซองจนถึงปัจจุบันณตอนนี้ ไอ้ก้อนๆนั้นหายสนิทเลยค่ะ ไอ้ที่เป็นก้อนกลิ้งไปดุกดิกดุกดิกดุกดิกตอนที่วันที่2อ่ะ มันเท่าประมาณเม็ดถั่วเขียวหรือจะใหญ่กว่านิดนึงอ่ะ แต่มันเล็กกว่าเม็ดถั่วดำณปัจจุบันนี้หายสนิทเลย เลยเป็นอุทาหรณ์บอกเพื่อนๆในสมาชิกในห้องนะคะ คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อ่ะ แล้วก็บอกลูกค้าเราด้วยบอกผู้มุ่งหวังเราด้วยว่า อย่าเข้าใจว่ามันเป็นยา มันคือสุดยอดของอาหาร ที่ไปช่วยสร้างเซลล์ใหม่ ซ่อมเซลล์ใหม่ให้กับเรา แล้วเราก็จะได้ไม่ป่วยนะคะ ให้ถือว่าครูติ๊ดเป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ